ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพาท่านมาชมนะครับ สะพานไม้หลวงปู่อิ่มนะครับ ซึ่งสะพานนี้นะครับก็ 125 ปีนะครับ ในเรื่องของการจัดสร้างโดยหลวงพ่ออิ่มนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นการเดินทาง เชื่อมระหว่าง2ตำบลนะครับ ก็คือตำบลหัวเขาและตำบลเขาพระนะครับ นี่ฮะด้านนี้เป็นด้านของ ตำบลเขาพระนะครับ ซึ่ง ครับก็ร่วมมือร่วมใจกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ซ่อมไปแล้วน่าสักประมาณ 50 เมตรนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานอันนี้นะครับ เป็น ประชาชนทั่วไปนะครับของตำบลเขาพระนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตำบลหัวเขานะครับ ก็เพิ่งเริ่มวันนี้นะครับ ก็ได้สักประมาณ 20 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมไม้นะครับ เพื่อที่จะ ต่อสะพานนะครับ ก็โบราณเขาว่าไว้นะครับ การสร้างสะพานหรือซ่อมแซมสะพานนะครับ เป็นการ ต่อชะตาชีวิตของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครมีไม้เก่าๆนะครับ ที่ไม่ใช้นะครับ ก็สามารถมา บริจาคได้นะครับนี่ครับ เราก็จะทำมาประจบกันนะครับ ระหว่าง2ตำบล เชื่อมต่อกันนะครับ เขาพระกับหัวเขานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ หรือแม้กระทั่งส่งกำลังใจมาให้นะครับ